คุณจำทางกลับบ้านได้ไหมฉันรออยู่ที่นี่มาแล้ว3 บ่าย
รู้สึกห่วงใยมาก แต่ถ้าไม่มีเงิน เธอก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน
กำลังหาน้องชายอยู่ใช่ไหม สู้ๆแล้วฟ้าจะช่วยเอง
ฝนตกลงมาปรอยๆ เหมือนเสียงในใจเธอตอนนี้เธอ พวกเขามีเพื่อนแต่ฉันกลับหลงทางหาน้องไม่ได้ ว่างเปล่าอีกครั้งไม่มีใครอยู่กับฉันไม่มีใครให้รออีกแล้ว ฉันเคยพยายามมากแต่เหมือนว่าจะมองไม่เห็นทางออก
น่าสงสารจังเปียกหมดแล้ว มากับฉันนะ แล้วเธอจะปลอดภัย
ฉันตามหาเธออยู่ตลอดแต่ไม่เจอเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
สู้ๆนะ อย่ายอมแพ้
แปลกแต่สงบฉันจะหาน้องที่นี่ ชี้มือไปทางขวากดไลค์และสมัครรับข้อมูลเพื่อไม่พลาดการผจญภัยต่อไปของภูพี